สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้น่ารัก อยู่กับผม ตอนนี้ที่จังหวัดขอนแก่น กับบรรยากาศในวันที่ 21 มีนา ปี 2565 ช่วงเวลาบ่าย 2 ของวันนี้ ผมอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่ร้อนระอุ นี่จะเป็นวิดีโอที่บันทึกว่าวันนี้เป็นวันที่มีความร้อนประจำปีอีกวันหนึ่ง ทั้งๆ ที่ยังไม่เข้าสู่ฤดูร้อน ผมอยู่ท่ามกลางสัตว์ป่าที่อยู่ท่ามกลางพื้นที่แห้งแล้ง ที่นี่แทบไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำ หรือแม้แต่หญ้าเขียวขจีให้เราชื่นใจ เราจะมาชมวิถีชีวิตของวัวที่นี่ว่ามันอาศัยอยู่ยังไง แล้วก็มันกินอะไรเป็นอาหาร ดูสิครับ วัวที่นี่สร้างบ้านหลังเล็กๆ เพื่อป้องกันฝน โอ้โห น่ารักชะมัด นี่คือวัวแม่ลูก แม่ที่มีร่างกายผอมโซเนื่องจากสภาพอากาศแล้วก็ขาดอาหาร ลูกก็กำลังเติบโต ซึ่งสองแม่ลูกนี้ใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้ง โอ้ แม่สาวน้อย นี่คือวัวที่มีตัวเลขอยู่บนตัว เราเรียกว่าวัวที่อยู่ในช่วงของการพัฒนาสายพันธุ์ มันคือวัว F1 สัญลักษณ์บนตัวนั้นก็จะประกอบไปด้วยชื่อฟาร์มด้านบนนะครับ เป็นฟาร์มที่เรานำเข้ามา แล้วก็จะมีตัวเลขที่ต้นขา นั่นคือรหัสว่าเป็นตัวจำนวนที่เท่าไหร่ นี่คือ 162 ขาหน้าที่ดูจะเริ่มเลือนจางหายไปแล้ว นั่นคือเลข 1 ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือวัว F1 ข้างๆ กันนั้นคือวัว F1 อีกตัว มันมีตัวเลข 283 แล้วก็ชื่อฟาร์มบนข้างตัว นี่แหละคือวัวที่ถูกจดบันทึกเป็นสายเลือดผสมบราห์มัน มันจะก้าวสู่บราห์มันเลือดร้อยก็ต่อเมื่อนู่นแหละครับ F5 และนี่คือแม่วัวบ้านๆ แม่วัวบ้านๆ ที่ให้กำเนิดลูกน้อยที่มีอายุ 22 วัน นี่แหละครับ นี่คือลูกวัวที่มีอายุ 22 วัน ลูกวัวที่เกิดจากการผสมระหว่างแม่วัวบ้านๆ แล้วก็พ่อวัวเป็นพ่อวัวบราห์มันเลือดร้อย ดูสิครับ มันเดินเข้ามาหากล้องแล้ว ดูท่าว่ามันจะเป็นมิตรนะครับ มันยื่นหน้าออกมา มองด้วยความสงสัย โอ้โห แม่มันพุ่งเข้ามา เพราะว่ามันมีสัตว์ป่าที่ดุร้าย คือตัวนี้ สัตว์ป่าที่สามารถทำอันตรายต่อลูกวัวได้ โอ้ ดูสิครับ นั่นคือไก่ป่า ไก่ป่าตัวนี้แปลกประหลาดมาก มันไม่มีขนที่ลำคอ โอ้ แม่สาวน้อย โอ้โห นี่ครับ สภาพลูกวัว 22 วัน นี่คือโครงสร้างวัวที่เกิดจากวัวบ้านๆ แล้วก็พ่อวัวเป็นวัวบราห์มันเลือดร้อย วัวตัวนี้คลอดอย่างง่ายดาย ซึ่งผมไม่ทันได้สังเกตในช่วงเวลาที่มันคลอดด้วยซ้ำ พบอีกทีก็ยืนเต้นระบำบานาน่าโบ๊ทอยู่ซะแล้ว โอ้โห มันช่าง Amazing มหัศจรรย์มาก หลายครั้งที่เราจะพบปัญหาว่าวัวที่มีโครงสร้างใหญ่ผสมกับพ่อวัวที่โครงสร้างใหญ่นั้น ก็จะมีปัญหาเรื่องการคลอด ดูสิครับ เจ้าตัวนี้มันจะกินผม มันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวมากครับ โอ้ย เจ้าอย่ามากินข้านะ โอ้ย นี่ไม่ใช่อาหารของเจ้า โอ้ย ได้โปรดเถอะ อ้อ อย่ากินข้าเลย โอ้ย โอ้ย มันมีลิ้นที่ยาวมากๆ ทั้งยาวทั้งหยาบกร้าน ถ้าเราถูกลิ้นมันตวัดเข้าปากไป มันสามารถเคี้ยวมือเราให้แตกละเอียดได้ เพราะฉะนั้นนอกจากคุณจะมีความระมัดระวังแล้ว คุณต้องมีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกาย เพื่อสู้กับแรงปะทะที่ไม่สามารถคาดเดาได้ และนี่คือภูมิประเทศที่เรียกว่าสามสีสามสาวฟาร์ม ท่านสามารถมาเยี่ยมชมได้ที่จังหวัดขอนแก่น ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เนื่องจากสภาพอากาศที่ย่ำแย่ ร่างกายผมสูญเสียน้ำเป็นจำนวนมาก ผมต้องการอะไรเย็นๆ เพื่อเข้าสู่ร่างกาย ก่อนจากไปเราต้องโบกมือบายบาย เซบาย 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 เจ้าตัวน้อย บายบาย เจ้าตัวน้อย ฮ่าฮ่า จุกรู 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 เก่งมาก ฮ่าฮ่า เกาให้ เกา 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 เกาพุง เกาพุงให้ เกาพุงให้ เกา เกาพุงให้ เกา เกา เกาพุงให้ สบายจังเลย สบายจังเลย เกาพุง แม่มันหวงนะครับ แม่มัน นี่ไง ตีแม่มันเลย อ๋อ จะเกาลูก มากวนทำไม เกา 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 สบาย สบาย โอ้ย ห่าขวบมึงเอ้ย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายสาวน้อย